มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนบันเทิงและแฟนคลับต่างอนุโมทนาบุญกับซุปตาสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ หลังตัดสินใจเข้าสู่ทางธรรม บวชสามเณรีในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศรีวรยาลัย สระบุรี ล่าสุดสาวเจนนี่เคลื่อนไหวอินสตาแกรม เผยภาพก่อนบวชพร้อมข้อความลาบวชครั้งนี้บอกว่า ในวันนี้ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญให้กับการอุปสมบทอันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในชีวิต และนับเป็นเกียรติสูงสุดที่ได้รับผ้าไตรพระราชทานจากทูลกระหม่อม ซึ่งข้าพเจ้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ การบวชในครั้งนี้มิได้เกิดจากเพียงแรงศรัทธา แต่เป็นความตั้งใจลึกซึ้งของข้าพเจ้า ที่ต้องการจากวางทุกสิ่ง และหันกลับมาอยู่กับความจริงภายใน ข้าพเจ้าขออุทิศการบวชแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขอบคุณทุกความรักที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต ทั้งที่สมหวังและไม่สมหวัง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างได้หล่อหลอมให้หัวใจดวงนี้รู้จักคำว่าให้อภัยและวางลง ข้าพเจ้าขอให้แรงบุญแห่งการบวชครั้งนี้ ส่งผลให้ทุกท่านประสบความสุขความสงบในจิตใจ และขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ ขออนุญาตกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยใจจริง สาธุ ธรรมกัลยาณี ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ